สวัสดีค่ะ เครือวันนะคะ เครือวันหมอนวดบำบัดบ้านเจ้าเสด็จเสนาอยุธยานะคะ ค่ะ วันนี้เพิ่งนวดลูกค้าเสร็จนะคะ1 ชั่วโมงค่ะ อาการที่มาคุณลูกค้าอาการที่มาเป็นไงบ้างคะ
ไหล่ยกเอ้ยแขนยกไม่ได้
ค่ะ
แขนขวายกไม่ได้
อืม
ปวดตึง
จ้ะ แล้วตอนนี้หลังนวดแล้วเป็นไงบ้างคะ
หลังจากทำแล้วมันดีขึ้นมาก รู้สึกตัวเบา
เรา
โล่ง
ยกได้ดีขึ้น
แขนยกได้ เริ่มยกได้
อืม จ้ะก็คือ กิจกรรมเราที่ทำกันมาคุณพี่เรามีการแช่เท้าดมลมมากอย่างเงี้ยคุณพี่รู้สึกเป็นไงบ้าง
สบายตัว
สบายตัวเนาะรู้สึกชอบเนาะค่ะ
จ้า ใช้ไอร้อนดี
ก็ อืม
ช่วยได้เยอะ
ค่ะก็มีการใช้ hot steam เข้ามาช่วยนะคะแล้วก็มีประคบเข้ามาจะช่วยเสริมด้วยนะคะค่ะยังไงก็ฝากนะคะฝากเพจเครือวันไทยมัสซาจนวดไทยเงินล้านนะคะเพราะว่าถ้าใครมีอาการแบบนี้นะคะติดต่อสอบถามหมอเครือวันได้นะคะหมอนวดเครือวันค่ะวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะที่ช่วยดูแลค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้ายินดีและดีใจมากเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ Facebook ขอบคุณเฟซเพจนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะ